สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft
หมดเดอะซิมซิมซิม้ซิมซิม <chuckles>
เย ตอนนี้ก็เดินทางกันไปถึง part ที่เท่าไหร่ละ part ที่ห้าแล้วนะครับนะก็มาเปิดตัวกันแบบว่าอลังการงานสร้างนะครับเหมือนอยู่มอเตอร์โชว์นะครับ
ปาร์ตี้ใช่ค่ะ แน่นอน <chuckles> งานโชว์รถ <chuckles>
ใช่โอเคงานโชว์วันนี้เราจะไปหาอะไรนั้นขวัญที่เรา part พูดไป part ที่แล้ว
เราจะไปหาหนัง
เราจะไปหาหนังใช่ไหมฮะ
หนังวัวนั่นเองใช
โอเค่ เอ่อเมื่อ part ที่แล้วเราพูดไปว่าหมีนะฮะเดี๋ยวเราลองไปดูหมีกันไหมคุณขวัญไปดูหมีกันดีไหมถ้าจะไปก็รีบมานะฮะ
อ่า ได้ค่ะ เห็นมีหนูไหมเห็นมีหนูไหมเห็นมีหนูมั่งไหมเห็นหมีหนูปะ
ไม่เห็นฮะ
เดี๋ยวหนูเปิดให้ดู
ไหนฮะ
นู่นไงหมีอยู่นู่น อยู่ไหนไม่รู้จำไม่ได้ลืม
ไหนฮะ อะไรฮะคุณขวัญ
ไม่มีหรอกพี่หนูมั่วเฮ้ย นี่ลงถ้ำเหรอ
เอาละโอ้โหขึ้นเขาฮะ
<laughs> ขึ้นได้ไหมเรายากก็โต <chuckles>
ตัดตกฮะ เอาละเอาละฮะขึ้นเขาฮะมา
ดิฟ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 
ทางเงี้ยทางเงี้ยแม
อ๋อทางนู้นเหรอ <chuckles>
นแม น แม
เร่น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 
น อ่ะดูคุณขวัญขึ้นเขากันเนี้ย
เร่นเร่นโอ้ตก <chuckles>
อะไรของเขาวะเขาทำอะไรอยู่ข้างล่าง
เร่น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 เขาไหนอ่ะขึ้นไปถึงเนี่ย
เบนอะไรเนี่ยเธอเบนเบนเบนไม่เห็นจะขึ้นสักอันเลยเนี่ย
เอ็น <laughs>
เบนเบนเบนอยู่ที่เดิมเนี่ย
โอ้ย ยากจุงเบยอ่ะเดี๋ยวขออ้อมตรงนี้ไปแล้วกันนะเป็นเป็น
เอาเอาเขาไปขึ้นฝั่งนู้นแล้วเว้ย
<laughs>
เนี่ยผมอยู่บนยอดเขาแล้วเนี่ย
โอ้ยลงข้างล่างแล้วเนี่ยลงข้างล่างแล้วแหละ
อยู่บนยอดเขาเนี่ย
ในหมีอ่ะเดี๋ยวหนูมองไม่เห็นเดี๋ยวขี่หล่นลงไปนี่จบเลยได้ชีวิตเนี่ยโอ้โห
โอ้โหแล้วฮะ
เกือบแล้วตรงนี้
เหมือนเราจะเห็นอยู่ข้างๆหมู่บ้านวีซีฮะ
ใช่ค่ะตรง
เจอไหมฮะ
เดี๋ยวนะ เห็นหมูค่ะเห็นหมู
เฮ้ยหมูก็ยังดี เห็นบ้านพ่อมดขนมหวานอีกแล้ว
พี่ไปทางไหนเนี่ย
นี่ผมอยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งเหวอีกอีกฝั่งหนึ่งฮะ
เหวอีกฝั่ง <chuckles> โอเค จอร์จรอฉันด้วยสิ
เร็วรีบมาเร็ว
ฉันข้ามไปไม่ได้ฉันกลัวตกเหว
แล้วรถเธอ
อยู่ตรงนี้แหละฉันขอเคลียร์ทางก่อนนะ
เอา ก็ข้ามมาสิกลัวอะไรวะ
กลัวตกเหว โหพี่ถ้ามันบรึ้นเลยไปนู่นทำไงอะ
<laughs> รถแรงไง
ตกเหวตายดิ
เค
<chuckles> ตกเหวตายก็ไม่คุ้มนะจ๊ะ
โอ้ยมันไม่ขนาดนั้นหรอกเร็วมาหญ้าโตแล้วนะขุดก็หญ้าโตขุดแล้วก็หญ้าโตอยู่เฮ้ยแถวนี้มีหมาด้วย
เอาจริงปะเนี่ย ฮะ
หมาน้อยพันธุ์สีน้ำตาล
จริงเหรอกลับดิ
เฮ้ยมีตัวอะไรด้วยอ่ะ หมาอีกแล้ว นี่หมาน้อยพันธุ์น้ำทำดำ
พันพันดำ พันดำมาเยอะเปล่า ฮุเล่ฮุเล่ หมาไม่เล่นอีก
วิเลยฮะ
ไม่เล่นอีกแล้วอ่ะ
นึกถึงเจนนะ
ชะชะหมาพันไส้กรอก
ไม่รู้ครับ
ไม่ขี่คันหนูไปหนูขอ
หมาพันธุ์ไส้กรอก
แดง
เหมือนเหมือนเหมือนนี่ไหมฮะเห็ดเข็มพันแฮมมา
เห็ด
คนละอย่าง
อ๋อเห็ดเข็มพันอ๋อเห็ดเข็ม
เออ
พันแฮมแฮมอร่อย
หมามันวิ่งเร็วมาก
จริงๆมันต้องเป็นแพงพันเห็ดเข็มไม่ใช่เหรอ
นี่ไง นี่ไงโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
ดิฟเหรอดิฟเหรอ ดิฟเหรอหมา ฮะฮะโอ้โหมันวิ่งเร็วมากอะ
เอาเหลือหนึ่งแล้วพี่เหลือหนึ่งแล้วเหลือหนึ่งแล้ว
ฆ่ามันฆ่ามัน เอาไว้ฆ่ามันนะ
ลองจับดูดิ ไม่น่าได้นะ
จับเหรอใช้อะไรจับอะ
อันนั้นจับได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้
งั้นก็ฆ่ามันซะ
แล้วดูมันวิ่งไง แบบเร็วมากอะ
เออ
น่าสงสารไม่มีอะไรเลยโหน่ฆ่าหมามันต้องใช้กระดูกอื่นนะฮะมันเป็นกระดูกที่เราต้องพันเนื้อหมูอะฮะ
โบเบ ใช่ต้องเป็นกระดูกพันเนื้อหมูเมื่อกี้เจอหมูอยู่แต่ว่าเราต้องเลี้ยงหมูก่อนนะ ไม่งั้นมันหมูมันเหลือสองตัวเองมั้งอยู่ข้างๆหมู่บ้านเอ็มซีอ่ะ
โอเคเยี่ยม
เดี๋ยวค่อยมาจับก็ได้มั้งหมามันแถวนี้เยอะอยู่อ่ะ
ใช่เป็นแบบแหล่งรวมหมาครับ เยอะมากมีหลายพงหลายพันเอาคุณขวัญร้อนจะเตียงมาเนาะ
ใช่หมา หืม
มืดอีกแล้วเนี่ย ตามมาครับคุณขวัญ ตามมาติปาตาเวรมณีทุย
เบื่อการขี่ยาก ไม่ใช่นะมันปานาติปาตา
เออนี่ทำหมาเนาะหมาหลายพันเชียว แล้วรถคุณขวัญนี่แบบสายเอื่อยมากอะฮะผมจะโดน creeper บึ้มเพราะรถหมาเนี่ยแหละเอ้ยรถ
อ่ะ <laughs> รถผ่าด้วย
<laughs> รถเนี่ยแหละ
รถเจ็บดีรถปูอัดรถปูอัด
เออดูดิ โอ้
เฮ้ยนะ
จะโดนยิงอะเนี่ย
เอ้ย creeper อ้าวว้าวว้าววิ่งก่อนแล้วนี่สละรถก่อน
โอ้ แม่งโคตร
หลบหนีแป๊บ
โคตรรถคุณป้า โดนยิงเลยเห็นไหม
<laughs> เออโดนยิงก่อนแต่หนูก็ยังโดนยิงเลย
คุณทิ้งรถอ่ะ
เออเดี๋ยวดิเดี๋ยวสัตว์แถวนั้นมันเยอะอะพี่
เนี่ยผมโดน
แล้วหญ้ามันโตบังหน้าหนูอ่ะหนูไม่ชอบอ่ะ
โดนลุมฆ่าแล้วเนี่ย ลงนี่ฮะจังหวะนี้เอาเปลี่ยนมุมกล้องงงอีกเอาเอาเอาตายตายโอ้เสียใจแล้วตีเราไม่เข้าโอ้โหระเบิดก็ครึ่งดวงอะนะ
อืม โอ้โหดจังเลยอ่ะแล้วรถอ่ะ
ไม่ซีเรียสอะฮะ แล้วก็ยังอยู่นี่ไง
รถ อ๋อ
มืดมากคุณขวัญคุณขวัญต้องมาให้ไฟผมด่วนๆ
ไหนไหนอยู่ที่เดิมปะ
ไม่รู้อะฮะผมทิ้งรถไปแล้วนะ
เฮ้ย
ผมว่าคุณไปครับรถสีแดงเหมือนผมเถอะค่อยครับ
เออเดี๋ยวค่อยครับ
ใช่คุณต้องค่อยครับ
เดี๋ยวหาสีแดงไปด้วยพี่เผื่อผากฝากโอ้ฝากหาสีแดงด้วย
ดอกแดงอะนะ
ใช่ดอกแดงอยู่ไหนแล้วเนี่ย
นี่ไง
อยู่ที่มันบึ้มของคุณอะ
คุณอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเจอน้องแมว ให้กลับมาที่รถอะกลับมาที่รถ
กลับมาละเห็นไฟละ
อ๋อเห็นแล้วเออ
มีใครตามหลังเธออยู่
สเกลิตันไง
อ๋อสวัสดี อ้าวได้หมวกมาด้วย หมวกอะไรก็ไม่รู้
หมวกอะไรหมวกตอนนี้เราต้องนั่งเก็บหมวกใหม่นะคะเพราะว่าหมวกเราก็ไม่เจอ
อ้าวหมวกหายหมดเลยเหรอ
หมวกหายเหมือนกันพี่หายปะ
อ้าวไม่เป็นไรฮะมีหมวกใหม่แล้วฮะ
เฮ้ยหมาพี่ จับก่อนนะ
ฮะ เอาเลยฮะ
เย้ได้แล้ว เจ็บนี่รถปูอัดรถปูอัด
หมาไหนดูดิ
ได้แล้วเนี่ยพี่ข้างๆพี่ก็มี
นั่นไงนี่ก็มีอีกตัวหนึ่ง
เอาไปดิตัวนึง
ต้องใช้อะไรจับฮะกระดูกใช่ไหม
กระดูกกระดูกธรรมดาจับได้เลย
น้องหมาน้องหมาคอเอียงเหมือนหมอนข้างเลย
อ่ะ
อ้าวจับไม่ติดอะคุณ
จับไปเรื่อยๆกว่าจะขึ้นหัวใจอ่ะ
ได้แล้วจ้า มันช่วยเราสู้ได้ใช่ไหม
ใช่มันช่วยเราสู้ได้
อุ๊
เดี๋ยวไปตีโดนมันสิ
ผมว่าเดี๋ยวต้องตีโดนมันแน่เลยเนี่ยมันกัดซอมบี้
เอ้ยแล้วหมาหนูวิ่งไปไหนแล้วเนี่ยอืม
โอ้ยเก่งเหมือนกันนะเนี่ยน้องหมา
นี่รถปูอัดรถปูอัดเพลงอะไร
เพลงเก่ามาก
<laughs> น่าจะกระตุกนะ
อุ้ยตีหมาอ้าวหมาตายเลย
<laughs>
<laughs> ตีถูกหมาตัวเองโถหมาขวางทาง
ทำร้ายหมาได้อย่างไร
ใส่เรากำลังเปิดแมปคุณขวัญเอาหมาตายอีกแล้วโอ้ยหมาชอบมาขวางทาง
อย่าไปตีหมาสิ
ก็หมามันขวางทางอะครับ
เจ็บนี่ creeper creeper โอเคเดี้ยงว้ายตัวนี้ไม่โอ้ยหมาฉัน
เหมือนคุณขวัญเลยชอบขวางทาง
เฮ้ย
<laughs>
อะไรขวางทางพี่ว่าหนูขวางทางเหรอ
แย่เฮ้ยมีกล่องกล่องนี้มีทอง
งอน ไม่มีอะไรอีกไหม
ทองเล็ก
มีโกนักเก็ตไง
เฮ้ยที่จริงเราลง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 นรกไปฆ่าหมูพีกันไหมได้โกนาเก็ตใช่ป่ะได้ไม่ต้องไปขุด
ก็ได้ ใช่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 
ทำทองได้ใช่ไหมล่ะ
ได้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 
ไปคุณขวัญลุย
ลุยสิคะไป
ทางนี้ครับผมมาเลยฮะวิ่งตามมาอยู่ป่ะฮะ
ได้ฮะผมวิ่งเร็วฮะ up speed มา <laughs> นักกีฬานักกีฬาตัวยงนะ
ใช่แต่เราก็จะเหนื่อยนิดนึงกินก่อน
อ๋อเป็นไงไหวปะ
ใช้ได้ฮะ
อ่า
ใช้ ใช้ได้เลยใช้ได้อยู่
ไม่ได้เลยฉันได้อยู่จะเจอวัวกันไหมเนี่ยวันเนี้ย
ไม่รู้อะฮะก็ต้องหาไปเรื่อยๆฮะนั่นไงมีบ้านขวัญ
ไหนบ้านอะไรเหรอ
เนี่ยทางเนี้ยบ้านอะไรก็ไม่รู้
บ้านอะไรอ่ะ เฮ้ยบ้านผู้รอดชีวิตหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ฮะไปดูฮะ
บ้านวิชหรือเปล่าเนี่ย
ไม่น่าใช่มั้ง
เออตามมาน้องหมา
ไปฮะไปดูกันดีกว่าฮะว่าใครอยู่ในบ้านครับผม
มีไหมมีคนไหมมีคนไหม
เข้าไม่ได้
บันไดเขาขึ้นทางไหนเนี่ย
ทางข้างๆนี้มีบันไดขาดด้วยนะ
<laughs>
ฮัลโหลเฮ้ย
Hello it's me โอ้ย
ดำมากแก้ผ้าปะเนี่ย
เฮ้ย แก้วพาเป็นชาวเผ่าอ่ะ
ดูดิมีอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหเป็นชาวเผ่าผู้เก็บหอยนะฮะ
ใช่เป็นชาว <laughs> มีแต่หอย
หอยล้วนๆเลยทำไมนายเก็บหอย โอ้ ติดติดหอยช่วยด้วยติดหอยออกไม่ได้
ติดหอย ไม่ใช่ติดหอยหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวทุบหอยให้ ตรงนี้เป็นทรายดูดด้วยพี่
เอาเหรอ
ถอยออกถอยออก
ติดหอยอยู่เอาหมาหมาหมาไปแล้ว
อ้าวหมา <laughs>
ติดอยู่เลยติดอยู่เลย
โอ้ยหนูก็ติด เดี๋ยวเดี๋ยวหมา โอ้ยหมาติดไปแล้วอ่ะตายแน่ๆอ่ะ
หลุดละ
โอ้ยหมาหนูพี่เตะเตะหมาให้หน่อย
เตะยังไงล่ะขุดสิ
<laughs> โอ้ยไม่ได้ติดหอยตรงนี้
เฮ้ยมีที่ขุดอยู่
<laughs> ติดหอยคือได้นะ
ที่ขุดที่ขุดเอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
ตายแล้วแหละ
เอ่งละเอ่งละ
ขุดให้หน่อยดิติดหอย โอ้ยโอ้ย
ขุดอยู่
เดี๋ยวเดินตีหมาเฮ้ยหมา
ไปแล้วมั้ง
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหนูต้องเดินไปมันอาจจะ teleport ตามมา
เอากูติดเลยเอา
เอาพี่ติดหอย
เว้ยไปเดินไปดูหมาไง
<laughs>
ช่วยด้วย
มันอยู่ข้างล่างแล้วไม่ใช่หรอ
จมแล้ว ขุดไม่ออก ขุดโคตรยากเลย
เอาขวานทุบแล้วหมาจะเข้าไปยุ่งทำไมวะมันกัดไอ้นั่นเหรอ
โอ้โห ทรายดูดจะร้อง แย่มากไหนอะ ไหนบอกขุดทรายมันต้องขุดหอย
<laughs>
โอ้โห เงิบมากอ่ะกูก็เข้าไปติดทุกอันอะ หอยนี่อะไรกับของหอยวะเนี่ย
<laughs> มาแล้วไม่ติด
กลายเป็นคนติดหอยไปแล้วอ้าวทำไมไม่มีคนอยู่เฮ้ยมีปลาแล้วก็แซลมอน
นี่มีปลาแซลมอนกับปลาธรรมดา
เย้เราเอาหอยไปแลกเขาครับเฮ้ยตรงนั้นมีหุบเขาอะไรไม่รู้คุณขวัญ
หุบเขา
หุบเขาสไปโรลีน่าเร็ว
ฮะหุบเขาสบายรูสิท่า
พูดกันไปเรื่อยครับ
<chuckles>
ไม่มีอะไรจะพูดไง เฮ้ยปลาวาน
นี่
ปลาวาน ไปแล้วฮะกันผู้ล่าปลาวานรู้จักเปล่า
โอ
กันผู้ล่าปลาวาน
้ <chuckles>
มาปลาวานมา
การผู้โหดร้ายจะฆ่าปลาวาฬจริงเหรอ
กัน ทำไมอะ
โหดจังเลยอ่ะ
สแตนเดอร์ดีเป็นขวัญปลาวาน
โง่
ปลาวาน
ตายแล้วโอ้โหตายไวจัง
ไงดอกอะไร
ยังไม่ทันไปแจมด้วยเลย
ไม่ดอกอะไรเลยอุ้ยนี่มันเมืองดอกไม้ขวัญเมืองดอกเหมย
อืม เมืองดอกเหมย
มาดูมาดู
โดสิเดี๋ยวปักไฟให้
อุ้ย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 แมงมุมขยุ้มหัวใจ
แมงมุม
ซอมบี้อ่ะซอมบี้อ่ะซอมบี้อ่ะ มาดิเฮ้ยซอมบี้หมวกอะไรเนี่ย ซอมบี้หมวกเอนเดอร์
จริงเหรอดูน่ากลัวไหม
เรียบร้อยฮะ เฮ้ยซอมบี้หมวกหมาเอาเปล่า เฮ้ยอยู่ไหนปะ
อืม
นี่ซอมบี้หมวกหมามาแล้วน่ะ ยืนทำบ้าเลย
ทำ ทำไมหมวกเราบั๊กอะ
นี่ไงหมวกดอกไม้หมวกหมาข้างหลัง
เราไม่เห็นหมวก โอ้ยซอมบี้ จี้ตูดฉันมาขนาดนี้
ไม่เอาผมฆ่านะไม่เอาผมฆ่านะ
ขย้ำกันเลยไหมลูก เอาสิฮะ น่ารักหมวกหมามุ้งมิ้ง
ซอมบี้หมวกหมา เจอน้องโอ้วัวเจอแล้ววัวภูเขา
เจอแล้วเหรอ
มันคือวัวภูเขาคุณขวัญ เราน่าจะเอาเพชรมาติดตัวนะเนี่ยโอ้โห
เยี่ยม
เรากลับบ้านยากเลยทีนี้ เฮ้ยนี่เราวนมาเป็นวงกลมนี่ว่ะ
ทำไมอะเราจะวนกลับถึงบ้านอีกอะ
น่ะบ้านแมวเราอยู่นั่นน่ะ โอ้โห มาทางนี้ก็เจอวัวแล้ว
<laughs>
แล้วเดินวนมา
ขำแป๊บ
เป็นทักษะการเดินวน
โหดมาก
มาเดี๋ยวเรามาลาดบัวกันต่อครับผมมาพามันไปเลยคุณขวัญคนละตัวเร็ว มันไม่ตามครับ
ล่าวัวเหรอพี่
ใช่ล่าวัวไป
<laughs>
ยังไงก็เราก็ต้องไปเชือดมันอยู่แล้ว
เหมือนเหมือนแบบล่าวัว
มามา
เอาคนละตัวเหรอได้น้องวัวจ๋าตามพี่มาแล้ว
มา น้องวัวไม่ตามอะครับ
น้องวัวจ๋ามาเร็วมาเร็วเด็กดีดีมากค่ะตามมาตามมาตามมา
ข้าว ข้าวอันหอมกลุ่มแต่มันไม่ตามอะครับ
ข้าวคุณไม่อร่อยเปล่าข้าวเก่าแน่เลย
เอา เลย เลี้ยงผสมพันธุ์แล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก
จับผสมพันธุ์แล้ว
ถ้าไม่โดนอีกตัวหนึ่งก็ยังไม่ผสมพันธุ์เป็นลูกหรอกนะ มาเร็วมาเร็วน้องวัวกลับบ้านกัน
มาน้องวัว เดี๋ยวน้องวัวมันรักผมดูหัวใจขึ้นตึงตัง
<chuckles>
มาแล้ว
no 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 ตามมาเร็วตามมาเร็วตามมาเร็วมันอยู่แถวนี้ไปก่อน <chuckles>
รู้แล้วทำไม รู้แล้วทำไมเขาตามคุณขวัญเยอะฮะเพราะคุณขวัญมีฟีโรโมนที่เป็นวัวครับ
ทำไมคะ เฮ้ยอะ
<laughs> กินตัวเป็นวัวครับ
ไม่ใช่ก็พอเหอะ
จับผสมพันธุ์ดีกว่าชุบ
รีบจุงทำรั้วก่อน
นอน วัวไปกินข้าวแล้วคุณ
เออดีแล้วให้มันกินตรงนั้นแหละ <chuckles>
มาปี้กันป้าบ
โอ้ยทุเรศ
นี่ลูกวัวน้อย หน้ามึนมาก
หน้ามึนมาก
<laughs> ลูกวัวน้อยหน้ามึน
หน้าเหมือนพี่กันเลยว่าหน้าเหมือน
หน้าผมน่ารักครับถุย ยังจะยังจะหลงตัวเองอีกนะ
<laughs>
ถึงพวกนายจะหน้าตัวเออหน้าตาน่ารักนะแต่ว่า
จัดให้อย่างสวยงาม
เดี๋ยวนายก็ต้องตายกันหมด
ทำไมถึงทำร้ายวัวได้ลงคอ
<laughs> เดี๋ยวจะดูนะว่าเธอจะไม่ฆ่า
<laughs> เราก็ต้องใช้ไหมอ่ะ
ดูดิพ่อแม่ลูก
มันก็ต้องฆ่าอยู่แล้วไม่พอว่ะอ๋อได้ได้ได้เปิดประตูรอไว้นะ ที่รักจ๋ามาเร็ว ที่รักขนมปังฟาร์มเฮาส์ไหมจ๊ะ
เนี่ยไอ้ที่รักข้างหลังเธอออกหมดแล้วเนี่ย
มาเร็วมาเร็ว เปิดให้หน่อยดีมาก
เปิดอยู่
ที่รักเข้ามาเร็วที่รัก โอ้โหที่รักเอ้ย
ไม่เข้าอ่ะ
ที่รักอืม มานี่เร็ว ต้องต้องเปิดตรงนี้อีกอันหนึ่ง
ไม่ยอมเข้า
ที่รักเห็นไหม เข้ามาแล้ว เยี่ยมผสมพันธุ์อีกเดี๋ยวเอาปิด <chuckles> ไม่ได้ต้องรอแครอทเราไม่มีว่ะพี่
โอ้เรามีเยอะแยะ
มีเหรอโอ้โห ไม่บอกเรา เราก็คิดว่าเอ้ยเราไม่มีแครอทอะ ปะปะปะอยู่ตรงหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ของ
โพเอาแค่เลาะมาฝาก
ตื้อตื้อตื้ออยาก
อย่า
ให้เธอได้กี่
น้องเกิดไม่ทันนะบอกเลย
ถ้ามีวิตามีพี่เราว่าเกิดทันวะ
ประมาณเรามหนึ่ง
ใช่ปสี่ด้วยซ้ำ <laughs> เราปสี่
เธอ เธอก็ปสี่ปห้า เรามหนึ่งนะฮะเพลงเดย์น้องๆเกิดทันหรือเปล่า
เรามอนปสี่
เฮ้ยฝนตก ฝนตกทะเลทราย
เอิร์ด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 
เฮ้ยทำไมหมูวิ่งเร็ว
เอิร์ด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  เอิร์ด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 
หมูวิ่งเร็วมาก
เอิร์ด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 มันไม่ตามเขาอ่ะ เอิร์ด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 เฮ้ยเราเป็นพวกเดียวกันนะ
อ้าวพาหมูว่ายน้ำ
มาเร็วมาเร็วตามมาเร็ว
<coughs> นี่หมูลดความอ้วนฮะคุณขวัญดูไว้บ้าง
อ๋อหมูว่ายน้ำลดความอ้วนเหรอ
เออใช่
โอ้ยน่ารักน่ารัก
อ้าวคุณขวัญอืดน้ำแล้วน่ะ
<laughs> บ้าเหรอไม่ใช่มาม่าอืดไม่ได้หรอก
น่ะน่ะ
น่อน่อ
แต่เป็นอาม่าใช่ไหมน่ะมันไปตามเธอละ
ไม่ใช่อาม่า
มันไปตามเธอละ
โอเคโอเคได้
สองตัวเลยนะไปแล้วเราอะ
ได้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 
บายไก่ไม่ตาม
ลูกไก่อะ ไม่เป็นไรมั้งมีลูกไก่อยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวมันก็โต ยุ่งยากนะคะเลี้ยงคอกเดียวกัน
วัวออกอ่ะเนี่ย
<laughs>
โอ้คุณขวัญ
เลี้ยงคอกเดียวกันก็จะยุ่งยากแบบเนี้ยแหละ เดี๋ยวอะ พี่ถือข้าวแล้วล่อวัวไว้เออเดี๋ยวหนูไปถือ
ไปไปไปไก่หมูเร็ว
ไปเอาหมูมา
เดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อน
เอาเอาจะ
โอ้คุณขวัญนะโอ้ย
<laughs> ฉันบอกให้เธอถือข้าวไว้
ดูถืออะไรเนี่ยแหกแหก ไปแล้วเนี่ย
แหกอะไรเหรอ
แหกตาดูครับโอ้โหชีวิต
แหกอะไรเหรอ เอาเร็วเข้ามา
ชีวิตเศร้า
เอาเข้ามา
เออผมลืมเลยผมจะทำนี่ครับจะทำ backpack เน่
อ๋อ กระเป๋า
backpack อุ้ย creeper ในบ้านคุณขวัญ
ออกสิคุณ
มันมายังไงมันมาอยู่อะไรในบ้าน
บ้านมันมืดอ่ะเอ้ยพี่กันอย่าให้มันอืมเสียว
เยี่ย มันตายแล้วครับ
ถ้ามันตุ้มในบ้านนี่แบบ
ก็สนุกอะฮะ
ร้องไห้อ่ะร้องไห้อ่ะ มันเกิดในห้องนี้ใช่ไหม
yes
เออมันมืดอ่ะต้องปักไฟอีก
คุณยังเหลือกุหลาบแดงอยู่ไหมปูโอ้นี่ไงเยอะแยะ
นี่ไง <laughs> ฉันอุตส่าห์ไปฟาร์มมา
โอเคเดี๋ยวเก็บของก่อนนะจังหวะนี้
เก็บเลยค่ะ
ฟ้าบ นี่เลยครับวิธีคราฟมีดครับผมเพราะฉะนั้นต้องคราฟฮะจัดไป วางสีแดงสองข้างครับคุณขวัญทำตามนะฮะแล้วก็วางเหล็กตรงกลางครับ
เดี๋ยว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 
เอาสีแดงไหมฮะเอาสีแดงไหมฮะ
หน้าไหนพี่หน้าไหน มีดอยู่หน้าไหนอ่ะ จึกจึกจึก
มีดอยู่หน้าสิบเจ็ดฮะดูก็ได้เออดูเอาก็ได้
เจ็ดสิบเจ็ดโอเค
ทำมีดปุ๊บแล้วทีนี้เราก็ต้องมาทำหนังเห็นไหมฮะคล้ายๆหนังนะฮะ มันจะใช้ทำจากพืชที่ชื่อว่าเฮมเฮมอะไรเนี่ยเพื่อจะมาใช้ทำกระเป๋านั่นเองนะครับกระเป๋าใช้อันนี้ทั้งหมดแปดอัน Canvas เลยนะครับ ชื่อมีดชื่อว่า Knife
เค เอ็น
ได้แล้วครับผม backpack โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อแล้วครับ โอ้โห ของไม่พอให้คุณขวัญซะด้วยแย่จัง
โอ้ยทำไมสองมาตรฐานอ่ะ
เธอต้องไปทำอันนี้เพิ่มฮะ เธอต้องไปทำอันนี้เพิ่มสองอันนะครับ
ทำไมสองมาตรฐานอ่ะ
แล้วก็เอามีดไปฮะ เธอต้องไปทำหนังเพิ่มฮะ คุณ คุณต้องไปขุดไอ้นี่ครับ ที่มันเป็นหญ้าๆที่ผมบอกว่า เฮ้ย มันใช้ได้นะเนี้ย มา มาลองใส่ backpack กันดีกว่า ดู ใส่ตรงนี้ครับผม ใส่ด้านซ้าย ดับ เจดมีช่องกระเป๋าเพิ่มครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยจริง เหมือนมันจะใส่สวมใส่มีดได้นะฮะ สวมไว้ปั๊บ อ่า มีสำหรับเอาไว้ craft ของอย่างอื่นด้วยนะฮะ อยากได้ pickaxe อะ ปั๊บปั๊บปั๊บ เยส มันเป็น มันเป็นโต๊ะ craft เคลื่อนที่นี่เอง
อืมเยี่ยมเลย
เย้ อ่า คุณขวัญไปทำมีดไว้ครับ เดี๋ยวก็เจอพืช มาน้องไก่มา ตามพระเจ้ามา คุณขวัญ เปิดทางครับ
อืม ปุกปัก
อ้าว หยุดเลย พอเปิดปุ๊บ หยุดเลย ระวังหมู
<laughs>
โอ้โห
อึบ
ดันมา ดันมา
อึบ
ดีมาก จังหวะนี้ ใช่เลย เฮ้ย ปิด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  มือไปถูก
เอ้า
ออกมาอีกตัวหนึ่ง
ยังออกได้อีกอ่ะ
โอ้โห กูจะบ้า
เอ้าบ้า
โอ้ เราวิ่งหนีไกลเลยนะ โอเค งั้นเดี๋ยว part หน้าเราค่อยมา craft แล้วกัน เอาแค่นี้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ ปู
บ๊ายบายค่ะ
้